ค่ะมีแต่แบงค์พันแป๊บนึงนะจ๊ะ
มาตามคำเรียกร้อง
มันแล้วแต่ลูก แต่ข้างในมันจะนุ่มจ้ะนี่
มันพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันไหนคะ อันนี้กระดุมค่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้กระดุมลูกใหญ่ คือที่จะทำเป็นภูอย่างนี้ได้ก็คือพันธุ์กระดุม เพราะกระดุมรูปทรงเขามันได้
อืม
นี่ครับชะนีไข่ที่ลงโพสต์กันว่า อยู่ตรงอุดมทรัพย์ ลงจากวังน้ำเขียวประมาณแค่20 โลครับเลยปั๊มบางจากมาหน่อยเป็นกู้ภัย ฮุก61หรือฮุก31เนี่ยครับนะ เรามาดูแล้วก็มีจริงครับตามที่เขาลงโพสต์ว่ามีชิ้นละ5 บาท20 บาทมีให้เลือกนะครับ สำหรับคนที่ไม่ต้องการกินทุเรียนเป็นลูกๆเขาก็มีเป็นภูขาย ภูนึงก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ20-30 บาท ครับสำหรับคนที่อยากกินทุเรียนแต่ กินไม่เยอะก็มาที่นี่ได้นะครับ เลยปั๊มบางจากลงมาหน่อยนึงแต่ต้องทำใจครับคนเยอะมากเลยครับนี่ เห็นไหมครับขาย ได้ครับทีนี้ขายก็เยอะติดมันๆหน่อยไม่หวานจัดสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเหมือนหมอนนะ แต่ก็มันนะครับ สำหรับคนชอบกินชะนี มันใช้ได้